อิสรภาพทุกด้านจะเกิดขึ้นได้จากความเข้าใจเท่านั้นนะคะ แล้วเราจะเข้าใจกันได้ยังไง ให้เรามองในมุมของกันและกัน อย่างเช่น ถ้าวันนี้เราเป็นพ่อแม่ค่ะ ลองมองในมุมที่เป็นลูก ถ้าลูกโดนบังคับให้ทำในสิ่งที่ไม่ชอบอะ ลูกจะรู้สึกยังไง ถ้าเป็นเราเราจะรู้สึกยังไง ถ้าวันนี้เราเป็นลูก ลองมองในมุมของพ่อแม่ดูว่า ที่พ่อแม่กดดันเรามากขนาดนี้ ลึกๆแล้วเขาอาจจะมีความกลัว ไม่อยากให้ลูกลำบากเหมือนที่เขาเคยเป็นก็ได้ เพราะสุดท้ายแล้ว พ่อแม่และลูกต่างเป็นส่วนหนึ่งของกันและกันค่ะ เวลาที่พ่อแม่ว่าลูกบังคับลูก ลูกรู้สึกไม่มีความสุข ลึกในระดับจิตใต้สำนึกของพ่อแม่ ก็รู้สึกไม่ดีกับตัวเอง หรือเวลาที่เราเป็นลูกแล้วเราดื้อมากๆเลยทำยังไงก็ได้ให้พ่อแม่เสียใจมากที่สุด ลึกในระดับจิตใต้สำนึกของลูกอะค่ะ ก็รู้สึกไม่ดีกับตัวเอง ไม่ภาคภูมิใจในตัวเอง เราจะเห็นว่าพ่อแม่และลูกต่างก็มีมุมมองกรอบความคิดที่ไม่เหมือนกัน หาจุดกึ่งกลางระหว่างกันให้เจอค่ะ โดยใช้ความเข้าใจ แล้วเห็นความรักในมุมมองของกันและกัน เราจะเข้าใจอีกฝ่าย เมื่อเรากลับไปที่ความรักค่ะ